วัสดีค่ะส้มโอพามากินของอร่อย ร้าน CQK HOTPOT ตอนนี้ส้มโออยู่ที่สาขาห้วยขวางนะคะ เขามีถึง สาม สาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต หรือว่าจะเป็นพัทยา ตามส้มโอเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า ร้านกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ร้านนี้ต้นตำรับมาจากประเทศจีนเลย เป็นโซนห้องแอร์ มีน้ำจิ้มให้เลือกมากมาย ที่นี่มีป้ายบอกสูตรไว้เรียบร้อย มาดูทางด้านน้ำซุปกันบ้างค่ะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยขอบอก ตัว signature ของเขาคือซุปหม่าล่าค่ะ ต้องสั่งด้านเมนูอาหารก็มีให้เลือกเยอะค่ะ มีทั้งเมนูเนื้อหมู มีเนื้อแกะก็มีไส้เป็ดค่ะ กุ้งขาวปลาหมึกค่ะ น้ำซุปได้ถึง สาม แบบเลย วันนี้ส้มโอสั่งเป็นหม่าล่า ฟักทอง แล้วก็ซุปกระดูกหมูค่ะ หมูสไลด์มาเลยค่ะ โอ้โห น่าทานสุดๆ ก็มีกุ้งขาวแกะเปลือกค่ะ ไก่ทอดกรอบๆน่ากินมากเลยค่ะ ก็เนื้อแกะสไลด์ เรามาเริ่มลวกกันเลยค่ะ ชอบที่สุดเลยคือซุปหม่าล่า อร่อยมากๆ ไม่เผ็ดอย่างที่คิดค่ะ อร่อยทั้งสามน้ำซุปเลย ใครได้ลองแล้วจะติดใจ น้ำซุปเป็นสูตรต้นตำรับนะคะ มาจากประเทศจีนเลยเครื่องเทศมีความหอมมากๆเลยค่ะ ให้สิบดาวไปเลยค่ะ อร่อยสุดๆ อีกหนึ่งเมนูค่ะที่ต้องสั่งไส้เป็ด ส้มโอชอบมากๆเลยค่ะ หนึบหนับมากๆเลย วันนี้ค่ะ สมัครสมาชิกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทันทีเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สาขาไหนก็ได้นะคะ ทั้ง สาม สาขาเลยค่ะ อย่าลืมมาลองต้นตำรับหม่าล่าถูกปากทุกคน เป็นผู้นำหม้อไฟหม่าล่าในไทย มากันเยอะๆนะคะ